สวัสดีครับผมคุณพลนะครับ ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับอ่าคลิปนี้เราจะมาวาดตัวกล่องของขวัญ ในแบบที่ ง่ายๆนะครับ ออกแนวเป็น cartoon cartoon หน่อยนะครับผม ไปที่ตรงนี้เลยครับ เครื่องมือสี่เหลี่ยมนะ นี่ขึ้นจากสี่เหลี่ยมนี่ง่ายสุดละนะครับ นะครับ คลิกหนึ่งทีบน artboard นะครับผมใส่ค่าไปเลยก็ได้นะครับ ห้าห้าห้า เจ็ดห้าห้า นะครับผม กดโอเคไป อืม นะครับ ไปใส่สี ที่ Swatch Panel นะครับ เอาเป็น สีแดงนะครับ ใส่ที่ Fill นะ สีแดงตัวนี้ นะครับ stroke ไม่เอานะครับ เพราะฉะนั้นคลิกแล้วก็เลือก None ไปปุ๊บ นะครับ แล้วก็ Active สีแดงขึ้นมาใหม่ทีหนึ่ง หรือว่ากด X ก็ได้นะครับ กด X อืม นะ อ่า ผมก็ลากมาตรงตรงกลางนิดนึงนะครับ อืม คุณก็ Copy นะครับ มาอีกหนึ่งชิ้นนะครับ แบบนี้ นะครับ บีบทรงให้มันผอมๆเลยนะครับ เอ้ย ไม่ใช่แบนๆ เพื่อทำเป็นฝา ฝากล่องนะครับ เอาเป็นประมาณนี้ นี่ครับ นะจัดตำแหน่งคร่าวๆให้ได้แบบนี้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ส่วนด้านกว้างเนี่ย คุณก็ยืด ออกออกด้านข้างนะครับ นะ กด Alternate ค้างเอาไว้ แล้วก็คลิกค้างแล้วก็ยืดออกไปด้านข้างแบบนี้ อืม ทีนี้ให้คุณใช้ลูกศรขาวนะครับ หรือว่ากดตัว A หนึ่งทีปึ๊บนะ ตัวนี้นะครับ ลูกศรขาว นะ ดัดทรงจากจุด anchor point นะครับ นะ ก็คลิกที่จุดนี้ คุณก็ใช้ลูกศรบนคีย์บอร์ด นะครับ เลื่อนไป เลื่อนไป นะให้มันเป็นทรงแบบไม่ไม่จำเป็นต้องสมมาตรนะครับ นะจะได้ดูแบบออกแนวเป็น cartoon cartoon หน่อยนะครับ นะหรือว่าคลิกแล้วก็ลากเลยก็ได้นะครับ แบบนี้ นะเห็นไหม ให้มันเป็นลักษณะ เอาสักประมาณนี้ ส่วนตัวฝามันนะครับก็เหมือนกันนะครับ ให้คุณใช้ วิธีการดัดเอาเนี่ยจะง่ายนะครับ สำหรับคนที่ใช้เครื่องมือ Pen Tool วาดภาพแบบ Freehand เนี่ยไม่ได้นะครับ ก็ คุณมาใช้ตัวนี้แทนก็ได้นะครับ เนี่ยดัดไป ดัดไป นะให้มันเป็นทรงแบบนี้ นะครับผมทีนี้อ่ะคุณก็ใช้สี่เหลี่ยมนะครับเหมือนเดิมนะ วาด <coughs> ลงมาแบบนี้เลยนะครับนี่ นะครับใช้เป็นสีเหลืองเนาะอืม เนี่ยคุณอาจจะวาดให้ปลายด้านบนกับด้านล่างเนี่ยมันทะลุ ลงมาเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องตัดอีกทีหนึ่งนะครับได้นะทีนี้คุณก็เลือกทั้งหมดเลยครับ นะกด Shift M Alternate ค้าง นะครับแล้วก็ไปคลิกด้านนอกเห็นไหมเพื่อตัดส่วนเกินออกปุ๊บ ปุ๊บอ่า พอใช้เสร็จแล้วให้กดตัว V ทันทีนะครับอืม ก็เหมือนเดิมไปที่สี่เหลี่ยมนะครับให้คุณวาดสี่เหลี่ยม เอามามาตรงนี้ตรงนี้นะครับ เพื่อทำเป็นเงานะครับด้านใต้ฝา ฝากล่องนะครับเนี่ย คุณก็อาจจะวาดเป็นสี่เหลี่ยมไปเลยก็ได้ครับเนี่ย แบบนี้ นะครับใส่เป็นสีดำไปอ่า นะเหมือนเดิมไปตัดเชฟออกนะครับ เนี่ยแต่เวลาวาดคุณต้องดูนะให้มัน snap ไปกับด้านใต้ของตัวฝาด้วยนะครับ นะต้องต้องต้องเช็คด้วยนะ ถ้าฝาคุณเอียง สมมุตินะครับฝาคุณเอียงเนี่ยคุณก็ต้อง ทำให้ตรงนี้มันเอียงขึ้นไปด้วย นะแต่ด้านข้างเนี่ยจะเลยไว้ก่อนก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราตัดได้ง่ายกว่า นะครับอืมก็ตัดออก นะครับเลือกตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ นะครับกด Shift M Alternate ค้างคลิกปุ๊บ ปุ๊บอ่า นะครับอย่าลืมใช้เสร็จแล้วกดตัว V นะครับ อืมแล้วก็ไปคลิก อันนี้นะครับไอ้สีดำๆเนี่ยไปที่ อ่า ลด opacity ลงให้เหลือสักยี่สิบก็ได้ อืม อ่ะทีนี้ให้เรามาใช้ Pen Tool นะครับใช้ Pen Tool นะหรือว่ากดตัว P นะครับ ตัวนี้ นะครับอ่า คือถ้ามันเป็นการถ้ามันถ้ามันเป็นรูปทรงที่มันมีจุด anchor หลายจุดเนี่ยใช้ Pen Tool เนี่ยผมว่าจะมันจะง่ายกว่า นะครับหรือถ้าคุณ แบบโอ้โหไม่ไหวจริงๆนะคุณจะคุณจะใช้สี่เหลี่ยมก็ได้ นะครับใช้อ่าเดี๋ยวผมใช้ Pen Tool ให้ดูก่อนดีกว่า สำหรับคนที่ใช้ Pen Tool เป็นนะครับผมนะคุณก็คลิกแบบนี้เลยนะครับ คลิกให้เป็นเหลี่ยมนะเพื่อให้มันเข้ากับไอตัว ตัวเชฟกล่อง นะครับเนี่ยคลิกจากตรงนี้เลยหนึ่ง สอง มาตรงนี้ก็ได้ครับ สาม สี่อ่าแบบนี้ แล้วคุณก็วกกลับด้านนอกนะครับวกกลับด้านนอก ด้านนอกนี่จะยังไงก็ได้เพราะว่าเราต้องตัดออกอยู่แล้วนะครับ นะคลิกให้มันมาเชื่อมกับจุดแรกปุ๊บ อ่านะครับแล้วคุณก็ เลือกไอ้ตัวสีดำนี้เอาไว้พร้อมกับ ตัวฝาและตัวกล่อง เราจะใช้เชฟฝากับกล่อง นะครับมาตัดด้านนอกออก เหมือนเดิมกด Shift M Alternate ค้างแล้วก็คลิก นะครับ อย่าลืมใช้ใช้สูตรนี้แล้วนะครับ ให้กดตัว V ทันทีนะครับ คลิกด้านนอก แล้วก็มาเลือกใหม่ เปลี่ยนเป็น opacity อ่า ยี่สิบ ไป อ่า ถ้าใครนะครับใช้ Pen Tool ไม่ไหวจริงๆนะ คุณก็วาดสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ กดตามนี้นะ กดตามนี้นะ P บวก P บวกนะครับ แล้วก็คลิกไปปุ๊บ สองจุดสามจุด อืม แล้วก็ใช้ลูกศรขาวนะครับ ดัดเอาแบบนี้ เห็นไหม อ่า ก็ได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกัน เนี่ย แล้วคุณก็ตัดเชฟเอาด้วยวิธีอย่างเมื่อกี้เลยนะครับผม อ่า แต่จริงๆ ไอ้ตัว Pen Tool แบบนี้มันก็ไม่ยากนะครับ ยังไงลองหัดดูนะ อ่า อ่า ยังไงต่อนะครับ ไปทำไอ้ตัวโบนะครับ ตัวโบนี่คือกด N นะครับ ผมจะใช้ดินสอวาดเป็นเส้นแบบง่ายๆนะครับนะ กด N นะครับ แล้วก็ Active ไปที่ Stroke นะ ถ้าอยู่ที่ Fill กด Shift X นะครับ ปึ๊บ อ่า แล้วคุณก็วาดนะ ให้คลิกจากข้างล่างก็ได้นะครับ แบบนี้นะ เนี่ยครับ อ่า ไปตามเมาส์เลยนะ นะครับ พอถึงจุดแรกแล้วมันจะมีวงกลมขึ้นมาด้านใต้ให้ปล่อยเลยครับ ปึ๊บ อ่า มันก็จะเป็นเส้นเดียวกันที่มัน อ่า มันเชื่อมกันนะครับ ที่ Stroke Panel ก็ไปเพิ่มหนาๆ แล้วก็เปลี่ยนที่โปรไฟล์ครับ ให้เป็น เป็นตรงนี้แล้วกันนะครับ นะ เอาไปไว้ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมทำหนาๆเลยตรงนี้ อ่า เอาไปไว้ด้านหลังนะครับ กด Shift Control บอใบไม้นะครับ อืม ตรงนี้คุณ Copy มาก็ได้ครับ นี่นะ Copy มา อ่า แบบนี้ แล้วก็คลิกขวา Transform Reflect นะครับ ให้เลือกตรงนี้นะ Vertical นะครับ กดโอเค อ่า ก็จัดตำแหน่งไป อืม นะ แล้วคุณก็ลากเส้นนะครับ แบบนี้ อืม อืม นะครับ ถ้าของใครลากแล้วมันไม่โค้งแบบสวยๆ เนียนๆ นะครับ ให้ดับเบิลคลิกที่เครื่องมือดินสอ แล้วปรับตรงนี้ให้เป็น smooth เลยนะครับ นะ อ่า ผมจะใช้โปรไฟล์เส้นแบบนี้ แบบตัว ตัวเมื่อกี้ที่ทำไปนะครับ กด ไอ หนึ่งที แล้วคุณก็ไปคลิกบนเส้นเส้นนี้ครับ ปึ๊บ อ่า มันก็จะดูดมาเห็นไหม อืม นะครับ ผมเอาไปไว้ข้างหลัง อีกเส้นหนึ่งก็เอาประมาณนี้ก็ได้ อืม นะเหมือนเดิมไปดูดเส้นมาปุ๊บอืม นะเอาไปไว้ข้างหลัง นะครับทีนี้ให้เลือกเส้นเอาไว้ทั้งหมดเลยครับที่วาดไปเมื่อกี้ อ่าเราจะแปลงนะแปลงให้มันเป็นเชฟธรรมดาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะวาดเงา เพิ่มเข้าไปนะครับ ก็ไปที่เมนู Object Path Outline Stroke อืม นะครับเสร็จแล้วก็ นะครับทีนี้เราจะวาดเงาแบบ เงาแบบอย่างรวดเร็วอ่ะไม่ต้องอะไรมากนะครับเพราะว่าเราวาดแค่นี้ นี่ครับ วาดแบบนี้ไปเลย อ่า นะครับแล้วคุณก็ตัดเชฟโดยใช้ตัวนี้ นะครับ Shift M Alternate ค้างคลิกปุ๊บปุ๊บ นะครับกดตัว V คลิกข้างนอกทีหนึ่งแล้วก็มาคลิกชิ้นนี้ อ่าไปใส่สีดำนะครับ อืมแล้วคุณก็เอาไป ซ้อนไว้ข้างหลังนะครับ อืมอ่าอย่าลืมไอ้นี่นะมันจะดำไป ปรับ transparency ให้มันสักสิบห้า โอเคโอเค แล้วก็เอาเป็นไฮไลท์นิดนึงนะครับ เหมือนเดิม อันนี้ก็ไปใช้สีขาวก็ได้ครับ แล้วก็ไปลด opacity เอา จางไป เจ็ดสิบ อ่า นะครับทำเหมือนกันกับชิ้นอื่นนะครับหลักการเดียวกัน ได้แล้วนะครับกล่องของขวัญ นะครับแบบอย่างง่ายๆเนาะในลงสีแบบเป็นในแนว cartoon หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ